สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำผลิตภัณฑ์กระจัดคราบของ บี แซฟ นะคะ เราจะทำให้ดูกันเลยโดยการขัดเบาะเก่านะคะ โอเค ติดสกอตเทปใสลงไปแบ่งแดนให้เห็นชัดเจนกันไปเลยนะคะ แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ บี แซฟ ของเราค่ะ ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ บี แซฟ นะคะ ขจัดคราบอเนกประสงค์ไม่แนะนำให้ใช้กับเบาะสีดำหรือรถสีดำนะคะ ขัดที่ตัวรถก็ได้นะคะ เน้นเป็นรถสีขาวเนาะ เพราะว่าบางทีสีขาวใช้ไปนานๆเกิดคราบเหลืองนะคะ เราก็จะใช้แปรงขัดนะ ฉีดเข้าไปเราไม่ได้ใช้น้ำเลยนะคะ ใช้แปรงอย่างเดียวนะคะ ขัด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  เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ผ้านะคะ ผ้าแห้งธรรมดาเลยค่ะ ไม่ใช่ผ้าที่แบบชุบน้ำอะไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวขัดก่อน โอเค ผ้ามาเลยค่ะ โอเค ผ้าเช็ดลง แค่นั้นค่ะ สะอาด หมดจด ความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวดูความแตกต่างเราลอดสกอตเทปใสออกว้าบเห็นไหมคะ ขาวขึ้นแบบเห็นได้ชัดค่ะ สะอาดเอี่ยมอ่อง บีแซฟค่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ